นั่งเบิ่งดวงดาว พาใจฉันฉันไว้ คิดถึงแต่เธอ
คิดฮอดไผเด็ด
คนที่อยู่แสนไกล
ไผ
<laughs>
คิดฮอดไผเลยเนี่ย
ไป
ฮะ
นี่ก็ได้แล้วปะ
เลยเลยพี่น้องสบายดีพี่น้องสวัสดีกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
จุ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 
มื้อนี้ก็มาอยู่ใน น้องรัดไอ้ข้าวแซงคือเก่าพี่น้อง บ้านน้อยบ้านนาคือเก่า
แกมา มาอยู่ในคลิปอ่า มยุงตุงตรวจยามแรง
อันการดำรงชีวิตหลังจากมาแต่ไทยนั่นล่ะ
คลิป คลิป คลิปมยุงตุงตรวจ
อืม
ชื่อคลิปด้วยนี่พี่น้องมยุงตุงตรวจ
บ่ มันยากจังเลยมันสิเอาได้บ่ล่ะ
ก็คือให้น้องรัดดังไฟหนึ่งข่าวไว้เนาะแล้วก็สิ อันมาย่อไม้เฮ็ดบอลอาบน้ำพี่น้องเนาะ
มันต้องหาตัวสั้นกว่านี้เด้
นี่ดิ นี่บอลเนาะจะเอาไม้ห้องเพราะว่าเวลาฝนตกมาแล้วมันมันเปื้อนเนาะ
มันเยอะ
ก็เลยจะเอาไม้ห้องขึ้นจักหน่อยให้มัน อ่าสบายสบายเนาะ
ไม่ให้อยู่ฝุ่นเบิดล่ะบ่
ย่อออกนี่ได้ไม้ปีกสองอันตัวนี้หมูบ่ได้ผ่าซะบ่
บ่
อืมตัวนี้หมูบ่ได้ผ่าซะพี่น้อง
เหยียบบ่ออกบ่
เหยียบมันเกี่ยวตัวใหญ่
เหยียบมันก็ออกก็ได้นี่
เอาเด้เด้คือสิออกอยู่เนาะ
โอ้
มันยากอยู่ เออเบิ่งเบิ่งแป๊บนึง
หยานไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
หยาน
อันนี้อเมริกาแม่งยังดี
อ้าวขอยเหยียบเจ้าทีบตัวนี้ออก กา ต้นมะพริกว่ะ เอ้าจะทีบตัวนี้ออก ทีบตัวนี้ออก
ไปได้
เด้เด้เด้
เด้
ทีบ
เก่งอะลี
ทีบอีก อีก
โอ้ มันมันมีน้ำตั้มมีน้ำตั้มเลย อันนี้นี่
พี่พี่เบื่อ
นี่พอดีเลย
บ่ได้
ตัวอะไรห้ามมาทนเรา
ต้องหาแนวมาเรื่อยบ่
นี่นี่มันดะนี่ ออก ออกเจ้าหันเอาออกตีนหันห่วย
เอา <laughs> เออ
ดิออกเลยดิ เดี๋ยวนี่ซื่อ
ดึง โอ้โอ้
หมอกมันหมอกมัน
บ่ได้ต้องห้ามไหมเอาไหมเอาห้ามออกจากกันนะ คนละสวนมา อะไรโอ้ยนักใต้ก็ดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ยมาขึ้นเลย
นี่เอาไปไกลสินี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิตั้งกล้องให้พี่น้อง
มันต้องอันนั้นอีกแล้วเฮ้ย
เพราะว่า อยากให้เบิ่งเวียกเฮาเฮาเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ
อยากกระไรอยู่พี่น้อง แต่กะมันอยู่กุจอยเพื่อว่าให้มันง่าย ขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันแหละ มันต้องหาเลื่อยเลื่อยจะอยู่ไส
มายุงตรงตรวจยามแรงพี่น้อง
บ่เลื่อยจะอยู่ไส เอามา
หานะ อ้าวตัวนี้ไปก่อน
ถาม ถามสิขาดบ่ล่ะ
โทษบ่
จะได้ซื้อคนเยี่ยมอยู่บ่
เออ ลุกออกเบิ่ง
มันคือเดะแท้ เอ้ยเปื้อนแห้ง
โอ้ย อันนี้ซื่อๆแหละ อย่าสิทิมดิเด้อมาเลย
นัก
พูนยางไปพูน ยางไป ยางไปอีก
โอ๊ย
ยางไป
ต้องกี่ต้มนะ
มาสิตั้มตัวนี้ยาง
จะก็สิโอ้ยโอ้ย
อย่าสิทิมเด้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ว่าไปหอดพุ่น
นี่พยากายมันนี่ขนาดมันสิเป็นสนเตะ
มันต้องเลื่อยออก
พี่กายสิพี่
บ่เลื่อยบ่ไหลแล้วนี่ นี่ยากโหด ตัดเอาครึ่งหนึงโหลด ใช่ป่ะตัดเป็นสามทอน แต่ก็กลายอันนี้ค่ะ หาพอดีเลยสามทอนนะ
มาตัวนี้อีก
จะเป็นหมอคือว่าตัวนี้
เออตกใจหมดอยู่แล้ว นี่กี่กระ
เพื่อตัวนัก
นี่กี่กระเดือน กี่เดือนมันละลายมา
แบ่งกัน
เนี่ยนี่กี่เดือน เอาหน่อยเอากี่เดือนไปให้กบได้จังหน่อย
เอาเอาดึงออกจากกันนะ ดึง โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ยอดเลย
อะ
ยอดเลยยอดเลย
ตัวไหนตัวนี้บ่
คือเก่าคือเก่ายังไม่ผุด
หนัก หนัก
ไปทีมได้ยางไปอีก
โอ้ พระเจ้าสองสาม อะไรเอาไปกันหรอ ไปกันหรอ อันนี้ไปอีก ที่ไหนแล้วก็น่าจะแล้วอะไรเนี่ย บ่หอดเราค่ะตรงนี้ อ่ะไอ้ที่เดียวกันนะ เราเอาตัวนี้กลายเป็นได้ด้วย ถูกไหม นี่พี่น้อง โอ้ <laughs> สำทางไปเวทีเลยพี่น้อง นี่
มันก็อยากมันยอดแน่เนาะ
อยากเอออนแน่
แต่ก็ แต่ก็โอเคกว่าเก่าเลยแหละ
กะแค่แน่กว่าเก่าพี่น้อง <laughs> ต้องตัดทอออกอีกเนาะเพราะว่ามันไกล นี่พี่น้อง บ้านหน้า บ้านหน้าของแท้พี่น้องกัน
ชาวนากับงูเห่า
กับเมียกับเมีย เฮ็ดได้ไดบัดนี้ก็ล้างลงเลยเนาะ เพราะว่าต้องใช้งานเลย
แบบนี้มันก็สิบ่เปื้อนบ่ได้เนาะ
แม่นตบเครื่องก็สำบายพี่น้อง สาดเลยสาดเลยเฮ้ย นี่ ผู้เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดไกลๆพี่น้อง <laughs> นี่ บัดแล้วอยู่ไปอยู่มามันสิเดือมเองแล้วพี่น้องถูไปถูมา สาดอีกสาดอีกโอ้ยไหมเสียดายไหมอยู่เกาะเฮามันอันนี้เนาะ มันบ่สูงปานใดพี่น้อง โอ้คือคักพี่น้องวันนี้ สบายวันนี้พี่น้อง แต่เสียดายนี่ทางมานี่ก็เปื้อนอีกเลยนี่ต้องหามาใส่อีก
ยันว่า ยันว่ามีโอกาสอ่า เอฟ ซี หรือว่าอ้ายน้องทางฝั่งไทยเพิ่นสิมาเล่นหน้าเฮาก็มีเนาะแล้วก็เฮ็ดได้เพื่อความสะดวกสบายนะ
<laughs> เขาสิมาอยู่บ่เนาะ
บางเทื่อพี่เมธีหรือว่าพี่ตามเนาะ
อ่า
อาจจะมาเล่นก็ได้เนาะว่าเขาก็ยังว่าบ่ได้บ่ได้ทั้งหมดเนาะมัน
แม่น อืม
บ่แน่นอนเนาะ
แต่ว่า
บางเทื่ออ้ายเพิ่นมาเฮาก็
ห้องน้ำกับแม่นส่วนรวมเด้ออ้ายเด้อ
ห้องน้ำครับห้องน้ำแดงสปาอย่างเดียว บ่ทันได้เฮ็ดห้องน้ำเนาะพี่น้อง
อืม แม่นเพราะว่าเราก็บ่ทันได้มาอยู่จริงจังเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ดอก ไปเดี๋ยวเราสิไปขุดขี้กระเดือนนำแม่ย่าเนาะ
ไป สิไปขุดขี้กระเดือนมา เกลือกบอีกพี่น้องเนาะ เวียกเวียกเฮาประมาณนี้เนาะ
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
อืมตกกับพอดีบ่แห้งปานใด
พอดีจอยพอดีจอยพี่น้อง
พูน
เป็นเลยเหรอบ่
มีใหญ่กับล้านอยู่พูน กบก็อยู่นี่พี่น้อง กบของอ้ายส่วนอ้ายหันบ่อยู่พี่น้องเนาะ
กบกับว่าท่าน ไปปัวอยู่นอก
อ้ายหันไปปัวเนาะไปปัว ก็คือป่วยนั่นแหละ ไปปัวอยู่นอนปัวอยู่อยู่เฮือนนอกเนาะอยู่เฮือนเอื่อย
เนี่ย เตือน
อยู่บ่อนคำแซงไทยเบิ่งได้เลยแหละ
ที่ว่าน้ำท่วมนั่นล่ะ
ก็เลยบ่ได้มาวุ่นวายอยู่นี่เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็เลยเฮาได้มาดูแลทางนี้แทนเนาะ
น้อย เจ้าเด้ ไหนอยู่บนอ
ได้ยินแต่เสียง ฮะ ฮะ เออ
เธอ
ใบดีแน่
สวัสดีจ้าเนี่ย
ใบดีแน่
ไปดีไปไปดีพ่อป่าไม่ด้วงแนว
ทุแน่ทุแน่ เดี๋ยวว่า
ไปดีแนวจะให้กินนมนี่ว่าได้
เอาป้าก่อนไปต้องฮะนะ
สวัสดีว่าฉันว่าบ่อัดป้าก่อนก็ต้องบัดดีบัดนี้
เอาหวัดดีก่อน หวัดดีก่อนเอาหวัดดี
เอาถูน้ำถูมือสองมือน้ำ
ทุน้ำตีเลย
เร็ว
ทุน้ำ
เฮ็ดได้ไดจะเฮ็ดเอานมหา
ยัง
โอ้ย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 ดอก
คุณแม่ไปขุดอยู่หุ่นก็ไล่อยู่ไหมไป
ไม่ใช่
อยู่นะฮะแหละไอ้บอลไปเกิงใหม่ออก
ดูวันใหม่ อืมพอแล้วอันนี้นะ
อืมกบมันอยากเบิดน้ำแหละกบคายน้ำแล้วเนาะ คายหาเงินปั่วเจะคลองกบ
ไปตัวสิคุดโอ้โอ้
ไปไป
ไปยัง
เดี๋ยวไปขุดอยู่พุ่นแหละข้าแซงสิขุดซอย
ใช้ไผสิหนึ่งเขา
นึ่งไว้แล้ว
มาแล้ว
คอยไปเปิดเบิ่งหันหนึ่งเขาเพราะว่าบ่ แป๊บมันเขาเพราะว่าบ่เอาลง เพิ่นไปบัวอยู่มันบ่
ไป บอลกึ่งใหม่ออก เห็ดบอลอาบน้ำใหม่เห็นบ่ มันจังบ่เปื้อน อืมพี่น้อง
แค่นี้แหละ
อ่าแล้วน้ำขี้อันนี้เบิดเลย
จะด่าด่า แต่เขาไม่
<laughs> นี่ ยังใส่อันนั้นอีกได้
อยู่ดุม ดูตัวหน่อยเนาะ นี่ดิ ลูกขาเลือดนี่ ดิเร็วเร็วเร็วเลย
ตัวน้อย
นี่นี่เลย
ตัวน้อยขุดเอาที่อันไว้ไว้นี่
ขุดจะ
เออมันมีแต่ตัวน้อยเนาะ
นี่
อย่าลิ้นเด้ออย่านอนเด้อเปื้อนเด้อ
เปื้อนเปื้อนเปื้อน
เบิ่งไฟแห้งเห็นบ่ไฟแห้ง
พอเดียว ได้ได้แต่ตั้งเครื่องถูก
แต่ไปแม่
กินหลายยามแลงมันสิอืด <laughs> อืม มันมีแต่ตัวน้อยเนาะ ไป
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อ่ากบ
ไปเบิ่งกบ
การเจ้าของกบบ่อยู่แล้วไปป่วยอยู่คนนอกพุ่นแหละ
ไปเบิ่งกบนะ ไปเบิ่งกบ
ไป ไปป่วยอยู่นอก
บอกว่าไม่ล่ะเนี่ยน่ะ
เออบอกหัวแม่ลูก
บ่ดิ
<laughs>
ยังยังยัง เอายัง
ผักได้เด้อลูก
เอ้าตัวใหญ่แห้งอะพี่น้อง <laughs>
ไม่ฝากอีกเอาไป
อ่ะ
ไปสิพาเว้ย
ดูก่อน
กระพักนั่นแหละระวังไปตัดหัวกบแล้วมันขุมมากเลยนะ
<laughs>
ฮะ จะยังมานำอ๋อตัวตัวใหญ่อลิเนาะ
บ่
เอาแล้วผักใส่ใหม่นะ
โอ้
เงียงก็คู่ออกบ่แม่นคือว่าเงียงมัน
เอาแม่ยังเหรอผัก
ฮะเด้นี่ พอตัดที่ชอบมากก็ช่องทับตู้
ตาสิสม ไม้ก็ไปเหรอ
จังมันตายจังมันเป็น
อย่าลืมโอ้โห
ดินกระคู่ไปทางนั้นตีพักไว้ไว้แม่ตี เออเคลียร์ลง
ว้าย ฮันเดฮันเดเดมันมากินเลย เดี๋ยวนะไป โอ้ย
ห่านห่านพี่พี่มันออกมาขี้ดินแล้วฮะ
หืม
ห่าน
เอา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 
อืม
ออกมันก็ดูด
นั่นนั่นนั่น
ผักในต้นยาวๆห่าน
นั่นนั่น
เคลียร์ลงฮะ
คุณโอ้
เอาไปอยากอุ้ม
อืมขี่มันเนาะเป็นก้อนนี่เนาะ
นี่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 มาชองข้างนี่
ขี่มันดึกปัว
กูอยากเข้ามากอะ มันไล่พี่น้องมันบ่ห่านเข้ามาเนาะโจร
อืม
โอ้โหโอ้โหเบิ้งรัดเขาจะเอาเงินเขาเอาเอาเงินนะมาเขาจับหายเขาเดียว
ข้าวให้ตั้งวะ ฮะ
แต่เพิ่นจะเขา
เออ ยืนเบิ่งอยู่นอกใกล้ละเบิ่งอยู่นอกนะ เอาครับครับเจ้าอยู่นอกฉันยืนเบิ่งอ่ะ เดียดเด้
เอาไป
ปล่อยลงเลยเออโอ้ยไปเหยียบกบลุงตายเลยเนาะ อืม พี่น้อง เอ้ย
พักโลนะจะไปเกี่ยวออกไล่ฮะฮะฮะ
อืมไปไปเลย อืมปวดตัวตัวตามตัวตามอยู่พูนมันอยู่ในแจคุณเนาะ
อืม
โอ้ยอยู่ในแจคุณพี่น้อง โอ้อยู่เสาตอนนั้นได้กูโมโอ้
เบิ่งกู จะเลื่อนตัวเดียวหยาดกันหลมทั้งหลมทั้ง
มันบ่หันมา
เจียเกียไปใกล้ๆ
บ่ห้ามจะไปใช้สุเทือชอบมาเขาเกลือชอบมาห้าม
อืมคนแปลกหน้ามาสิละ
โอ้ยสุเคียไปน้ำมันสิดูดดิน
โอ้ยเอาผัก
มันก็มากินเองมัน
อืมไปเลยฮะ
เลยเลยมันโคห้ำเด้อ
เอ้ยเฮ้ยระวังมันพบพัมเด้อ
โอ้ย
มันเห็นขี้กระเลื่อนตัวใหญ่มันก็จะกินเลยฮะ
มันจะว่าขี่กระเดือนใหญ่มันเห็นห้ำจ้ะ
โหจะเบิ่งมันประหยัดกันในทาง
อืม บ่ มันบ่กล้าเนาะ
เด้เหลืองมา
บ่ เออมาไปไว้ผุนอยู่ดุมผุนมันไปบ่ล่ะ ผุนผุนผุน ผุนก็ตัวพี่น้อง ตาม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 ผุนตีร่างกายกินก็มีเบ้อ
เอ้าข้ากันกูก็ถูก
เฮ้ยเอาไปเบิ่งไกลๆหน่อยเฮ้ย อ่ะนั่นนั่นนั่น นั่นนั่น นั่น นั่น ปูปู กบเกลือแต่ขี้กระเลือนเนาะพี่น้องก็ซ้ำบ่ได้เลี้ยงหรอกแค่ครั้งมันไว้ซื่อๆพี่น้อง ว่าอาหารกะเกลืออยู่แต่มันบ่กินเนาะ จักมันเคยกินขี้กระเดือนแล้วบ่ มันเคยกินขี้กระเดือนแล้วมันเห็น อันอื่นแปลกตามันก็บ่กินบ่ เฮ้ยหน่อยมันสิกินห้ำมันจะได้ห่าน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  ห่านห่านห่านกูโดตอนตามตอนฮะ
มานี่เฮ้ยมานี่เกาะ
หึ เอากบ <laughs> กบก็บ่มาพรทำมันยหน่อยเนาะ ป้าพูดให้ปินไปเบื้องนะ
มาหันมามัน ถ่ายเฮานี่ปะ
ไป
นี่เฮา
ไปยาหน่อยอยู่นี่เดี๋ยวไป ไปอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวไป พอแล้ว <laughs> อยากไปนำเลย
ถ่ายอยู่นี่เลยจ้ะ เอาจับนี่เฮ้ย
ลองอย่าเอามันออกมาเฮ้ยตียางกายนะ
มาเบิ่งบ่าวสิออก
ตียางกายนะ
บ่ทหารละ เราอยู่กับกบนี่แหละ <laughs> มามามา
<laughs> อยากเข้าก็เป็นเพื่อนอยากไปก็เป็นเพื่อนพี่น้อง เอ้ยซ้ำอ้อยเก่งขนาด
เจ้าล้านไผ ล้านไผ ล้านไผ ล้านเพชรล้านไผอีก ล้านไผอีก ล้านเจ้าดาด
ร้านทาลัด
น้ำก็บ่ถือ
ไปพี่น้อง <coughs> ข่าวเฮากะ
เราบ่ถือนี่บ่ได้ออก
บ่ทันได้ให้พี่น้องไปเบิ่งไกลๆเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆก่อน สิพาเบิ่งเบิดทุกอย่างเบิ่ง นี่พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดข้าวเหมาก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำนี่ อืม
มือให้มือเฮ็ดเมาเนาะ
เออ
ฝากติดตามรับชมเด้อพี่น้องเนาะ
พอเสร็จมื้อนี้ก็
มันค่ำเลย
อ่า
เฮาอยากเห็นในเบื้องต้นเว้นเนาะมันจังสิเห็นนะ
บ่ทัน แม่น จ้าเฮ็ดแท้หั่นติพอ
ไปพอดีเมาซะนี่
อืม
จะได้ก็ ฝากเด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่นะเนาะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคำแสงแน่
ฝาก กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้จบในเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องในบัดนึง
บ๊ายบายโอ้ยอีหยังอันนี้
หูพุ่งไป
<laughs>